สบายดีสบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สาวตีบสาวอาทีมงานอินดี้เนาะ
เออ
มื้อนี้เพิ่นให้ข้อยมาเปิดคลิปให้เพิ่นเนาะ ก็คือเมื่อคืนนี่ ก็เฮาสิได้มาอยู่ปากเซอั่นเฮามาย้อนหลังวันเกิดบ่าวสุกเนาะกับ ทีมงานอ้ายๆเพิ่นแล้วก็สาวตีบสาวอาเพิ่นก็มาเล่นนำพี่น้องเพราะว่า สาวอาน่ะเพิ่นอยู่ปากเซเพิ่นคาเบิ่งพ่ออูเนาะ
แม่น
แล้วเฮาก็เลยเข้ามาย้อนหลังแล้วก็น้องอาก็มาได้มาร่วมงานเนาะ ก็เลยว่า อันสิพากันไปกินข้าวเช้าวันนี้แล้วก็แยกย้ายกันแหละบ่าวสุกก็ มีแขกมาแต่ไทยอะนะอ้ายพี่บอยเพิ่นมาเล่นมาเล่นปากเซก็เลยพาเพิ่นเที่ยวแล้วก็ อัน สิมี เอฟ ซี มาแต่อเมริกา สิพาเพิ่นเที่ยวอีกก็เลยมาอยู่ปากเซน่าจะอยู่ประมาณสามสี่ห้ามื้อละมั้งพี่น้อง
อ้าจัง
<laughs> น่าจะอยู่โดนอยู่ เพราะว่า
อืม
อัน เอฟ ซี เพิ่นอ้ายหั้นนะบ่แม่น เอฟ ซี ดอกอ้ายกับเอื้อยเพิ่นสิมาแต่อเมริกาก็เลยว่ามาเล่นนำเพิ่น โดนๆได้กลับ ไปไปหากินข้าว หิวข้าวมันขึ้นหนักเติบแล้วมันขึ้นนี่นะคนหลาย
ชอบ
สบายดีพี่น้อง
ชอบอีตียังชมพู่ตลอดเวลา
พบกับสองของเก่าฮะ ปะโทรศัพท์กับพวกเออ โทรศัพท์ไม่พงยังพงความมาโตเสือโตแค่
ไอ้สู้พามากินอาหารอันนี้พี่น้องเอ้ย
ไอ้คุณผู้ชายกูมากินอาหารดูร้านมาเห่า
แม่นนะนะ
ดูลาบ่วะ
ดู
เราก็เสือ
ข้อยเคยกินแต่อาหารอาหารแคมทาง
อือนะ
บ่พาอ้ายเรามาซิมลองเบิ่งนะ
โอ้
อันอันนี้ก็เลยว่าพาเรามา
อิหยังมีหยังแหน่
มันก็บ่ได้รู้ดอกมันสิมีอิหยัง
ข้าวเปียกอีหยังอ่ะ
บ่บอกว่ามี
มีแต่กาแฟกับข้าวเปียก
ข้าวเปียกปูจ้ะ
บ่ข้าวเปียกปลา
เป็นเขาบ่มา เขามากับเปียกหมูกรอบอย่างเดียว
มึงก็บ่กินมึงก็มันมีเมนูหลายอื่นอยู่เออเมนูอื่นหลายอยู่ ไป
ไป
ปะ
เมื่อเลยบ่นี่ซาติน่ะ
มาเลยเลยเฮ้ย
ซาอาไปเบิ่งพ่ออูว่าบัดนี้
เมื่อให้อีแม่เบิ่งเปลี่ยน
อ่าก็สิเมื่อคือกัน
ซาก็เมื่อบ่
อีแม่เอออีแม่เขาเปลี่ยน
ซาอามาอยู่ปากเซโดนเนาะเป็นเท่าใดมื้อ
แม่น
เวลาพระเจ้าสิมาเขามาอีกไปไป
ไป เอาเถอะ
เขาจะรถไปบ่
อ้าว ไปเขาก่อน
พี่นั่นน่ะก็คือกันแหละธรรมดา นี่ก็ดูนั่นเนาะ ก็เลยถ่ายคลิปเอาพี่บอยเลย พี่บอยเลย ว่าแล้วเดี๋ยวกาแฟอยู่บ่
ยางก่อนเนาะแล้วยางก่อน
ที่สั่งกิน แล้ว
อ้าวจะบ่ได้ถ่ายคลิปบ่ซั่น
มา บ่ถ่ายแล้วนะ แล้วพี่น้องพา เพิ่นพาพี่บอยเนาะพี่บอยแล้วมากินนะก็เลยว่าชวนน้องอามากินนำกัน เอาพี่บอยเลือกเลยกินนะ มีอยู่
นี่บ่ซื้อกาแฟปลา
เออ
นี่เขาจะกินกระเปียกได้ค่ะมันบ่มีหยัง
เด้นี่ดิมีเหลืองก็มี
เออเออ อะไร
ข้าวปุ้นบ่ปุ้นคืออิหยังวะ บ่เคยกิน
ขอบคุณ
เมนูก็มีหลายอย่างเนาะพี่น้อง
เอาข้าวเปียกปลาเนี่ย เอาน้องอ้า
กูจะเอาข้าวปุ้นเนาะ อิหยังนี่ข้าวปุ้นเนาะ ปลาน้ำคลอง
ข้าวปุ้นหมู
ที่เขาบ่เคยกินจักเทื่อข้าวปุ้น
ต้องคอยเอา ข้าวเปียกปลา
ข้อยนำ
สอง
ข้าวเปียกปลา
ข้าวเปียกปลา
ปุ้นปลาน้ำคลองนี่ก็เอาไปเลยก็ได้
ก็ได้ข้าวปุ้นหมูบ่
เออ
ข้าวปุ้นหมูนำ พี่บอยเอาหยังครับ
เอาน้ำเปล่า
ข้าวปุ้นหมูคือกันบ่
เอาน้ำยังสั่งน้ำ
ข้าวปุ้นหมูสองข้าวเปียกปลาสองแล้วก็
ดื่มซีเนาะ
แม่นแล้วก็ข้อยเอา ข้าวปูหวานหน่อย เย็น มี มีนมมีหยัง
ปลากระเปียกปลาบาโซ
หาเครื่องปรุงมาก่อนน้องอา <laughs> น้องอาเคยกินครั้งแรกวะเนี่ย แซ่บอยู่
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บได้เปรียบ
อืม แม่นบ่
พี่บอยกับสาวตีบสั่งข้าวปุ้นเนาะ เราสั่งข้าวเปียก
แม่น
ข้าวปุ้นข้าวปุ้นหมูบ่ของเจ้าตีบ
ทำไมก็หล่อจัง
สตีฟสตีฟเห็นว่าว่าแนวนะ
เอ็ดฝากว่าเด็ก
ใส่
มือถือกล่องแบบ
เสิร์ฟ
บาสิบ่
ปรุงสินค้า
ใส่ไรบ่
เออ
ใช่เดี๋ยวบ่จ้า
แซ่บเนาะ
ไปสั่งน่ะ
ฝนตกเนาะ
ใช่ ตอนนั้นเขาก็ออกมา มันบ่ได้เป็นไรเนาะมื้อนี้
อะโปปงปรุงบ่ใส่อันนั้นผักหอมหลายๆจั่งแซ่บ
ใบไอ้ซุกใส่
เฮ็ดคือเขาใส่เลยจักถอดใส่จนเบิดอีนายนะ
อิหยัง
เครื่องปรุง
ใบให้ไอ้ซุกใส่เนี่ย
เออมันมา กินกับดอกนี่
กินไปคนนั้นเลย
เขาปิดแล้วแต่มึงนำยานี่
อืมกินไปก็จึงเบิ่งกูว่า
มึงบอกว่ากูค่านี่
เด้มึงว่าแล้วก็จึงกล่องใส่กู
อืม
กินกินกิน
กะจีบายนุ
กะจีใบนุ่ม
ผ่านคนกะจีบายนุ
เห็นบ่ เห็นยังนะกะจีใบนุ่ม
เขาจีใบลูก เตือนกับเขาใบเตือนไหนนี่ก็เขาจีใบลูก
สันซอบอันนี้มา แซ่บไปพี่น้องมันเป็นแบบ อันนี้เนาะ อาหารเวียด
กินไม่ใช่อะไรนะมันกินนะ
เป็นหยัง กินน้ำก่อนบ่
บอกเขาตีแล้วเอามาอย่าง
แต่แล้วมันสุด ไอ้กับซีจะไปสั่งน่ะไผ่ว่าซื้อน้ำลืม
ซื้อน้ำดื่ม
ซื้อน้ำลืมไหมคะ
ฮะอะไรนะคือน้ำดื่ม
บ่แม่นแล้วว่าซื้อน้ำซื่อๆน้ำดื่มบ่
น้ำลืมแล้วอ่ะ เออ
เอาก็น้ำดื่มมันก็อันนี้ตัว
เขาบจ้าก็ทุกอย่างมันก็ลืมแล้ว จะต้องบอกว่าน้ำเปล่า
แม่นซะบ่
เอาน้ำลืม
ซี่ เออซี่แต่ว่าก็สิกินคนเดียวว่า
เอาพี่เราสั่งหยัง
มา
เกี๊ยวทอดแม่นบ่
หยอ
ปอเปี๊ยะ
บ๊วยหยอปอเปี๊ยะเปี๊ยะเวียดนามบ่ อาหารเวียดนาม
อาหารเวียดนาม
เออเหมือนได้มากินอาหารไฮโซพี่น้องเอ้ย
ครั้งแรกของสา
ครั้งแรกก็ที่เขาอาหารไฮโซ กินแต่เพ้อเก็บฮะ
ไฮโซบ่ ใครก็เข้าได้
เอามันก็รู้แล้วเนาะ เขาบ่เคยเขาจะเถื่อของบูซ้ำมันเป็นอาหารอาหารอาหารอันนี้กาแฟอยู่
มันเป็นคาเฟ่ซื่อๆแต่ว่าอาหารอาหารก็แพงกว่าอยู่บ่อนอื่นหั้นนะ
แม่น
พาอ้ายเลามากินมาซิมเบิ่งก็เลยว่าชวนสาวติ๊บสาวอามาเลย เรามากินหลายเทื่อเนาะเห็นมันแซ่บหั้นนะเลยว่าแขกมาแต่ไทยก็เลยอยากพาเพิ่นมาลองเพื่อว่า สิถูกปากเนาะ แซ่บเลย แซ่บเลย แซ่บบ่
อืม มากแล้วหั่นปอเปี๊ยะทอดซื้อเมื่อมื้อน่ะมันเป็นสด บ่ได้กินซ้ำค่ะไปวันเกิด <laughs>
แซ่บนี่ อืม แซ่บมันดีติช่วงช่วง ช่วงเมาเลย
กูได้กินกับปุ้นแนวพิษท้อง
รู้จักกินข้าวปุ้นมันสิส่วงอยู่บ่
<laughs> มาจากกูอยาก
อืม อืมช่วง
ส่วนก็กินเอาส่วนก็กิน
ฮ้อนๆแน่นอน กินได้กิน
ไป อ่ะแซ่บบ่อาโป มาแต่ของเฮาเว้ยมาบ่ได้ก็บ่แม่ <laughs> มาบ่ได้ก็บ่แม่นของกู มาพี่น้องไปสั่งอิหยังก็บ่ฮู้ <laughs> ผมบ่เคยกิน
สาวตีบบ่เคยลองว่า
ผมบ่เคยกิน
มาสั่ง กินเบิดอยู่บ่
ป้าจะมาถ้วยใหญ่เด้อกินเบิด
ตัวใหญ่เลย อ้าสามเก้ามาสิถ่ายให้เบิ่ง
จ้าพี่น้อง แต่อร่อยอ่ะ
<laughs>
โอ้อันนี้ก็เอิ้นเพิ่นเวลาเขาเอากับคนปลาเนาะ
อืม
ปลาน้ำแกง
เทใส่เบิดหั้นโลดข้อยว่านะ จีบข้อยว่าเจ้าจับตัวนั้นมาเทใส่นี่เออเออเออ ถ้ามันขวมเด้อฮ้อนบ่ โอ้ย
ซอยแล้วก็มันบ่เบิด
อู้
มาตอนไหน
น่าอร่อยเป็นตาแซ่บเนาะ จานหนึ่งเจ็ดสิบพันกีบเนาะพี่น้อง เป็นเงินบาทก็ ประมาณหนึ่งหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบบาทเนาะประมาณนั้นเนาะ
โอ้ย
จานหนึ่ง
อันนี้เอาสิขายนะ
ของของบ่าวสุกก็คือกันเนาะ
นี่กะทิเด้อ
ราคาส่ำกันเลย
เจ็ดสิบอืม
กาแฟก็เท่าใดซาวสองพันบ่ ประมาณ สี่สิบเกือบห้าสิบบาท
สามเก้า หากินเนาะในตอน
อืม ชิมเบิ่งบัดนี้
กินแบบมีกะทิเลยนะ อ๋อบวงกี่ทีสั่ง
อืม จะได้
แซ่บ
แซ่บบ่ โอ้ยคือสิแซ่บแรงเนาะตาจนสวด <laughs> แซ่บเบิด <laughs> พี่บอยคือบ่เทใส่เบิดหั้นโลด
แบบแนวมีกะทินั่นแหละ
เทน้ำมันใส่เบิดน่ะ
แซ่บกว่า เฝอแคมของอีกเลย
แม่นบ่ <laughs> เราว่าแซ่บก็แค่ตายเฝอแคมของตกอันนี้
แต่มันเป็นเฟือเนาะอันนี้มันเป็นหมี่
เออ
มันหมี่กะทิข้าวปุ้น
คือสิแซ่บแรงเนาะ
สวงบัตเด้อ
อาบน้ำแล้วบ่ฮะ
อาบแล้ว
โอ้ ว่าแม่นบ่ได้อาบน้ำแต่วานนี้
อืมบ้านนี่ก็อีกสุดเมื่อคืนนี่ก็อีกสุด
อ๋อแซ่บได้ล่ะข้อยยังบ่ทันซิมเดี๋ยวสิซิมกับสาวเตียบเนาะ
พี่หนูกินมาเพื่อแบบนี้
บ่สิซิมเบิ่งว่ารสชาติมันเป็นแนวใด
ซีว่าที่ด้วย
อยู่หวังแล้วนะ
อืมพี่เอาจูว่าคุณ
อ๋อสี่
อ๋อ เป็นแนวใด
บ่เป็นภาค
อิหยังเกาะ
แล้วมันลงมาเนี่ยนี่มันไม่ใช่
แสบอยู่หาชาบูมา
เออ
ไปมากแบบนี้แล้วค่ะ
รสชาติมันเป็นแนวใด
นี่กะทินี่แหละ
อ๋อ มันมันมีกะทิเนาะ
อันนี้มันมีกะทิ
อืม
แต่ว่ามันเป็นข้าวโพด
แต่ว่า อ๋อ
เขาภาษาน้ำปนปลาบางอย่างก็เป็นแบบข้าวโพดตัวก็น้ำปนปลา
อืม กินกินกิน ซีมปอเปี๊ยะนะ
นี่บ่
อืม
นี่บ่
ฮะ
นี่บ่วะ
มันสิมันสิเย็นมันสิบ่แซ่บแล้วฮะ
นี่สิ
เออมันสิเย็น
น่าคือสิกรอบค่ะเนาะเดี๋ยวมันนะ เดี๋ยววาง
อืม
เดี๋ยวออกมายังเอา เอายัง แบบนี้
เว้าดังๆหน่อยติเฮ้ยมันสิได้ยิน
แซ่บพี่น้อง
<laughs> เป็นตาได้ยินเนาะ
ป้าคุณเคยรับเลย
แม่นบ่
เขาเป็นแบบตาคนเมื่อคืนคืน
<laughs> กูคือกัน
อีตัวนักเรือตากคนไปดิ
<laughs> คนมันทุกข์มันยาก
ก็
ที่ความ
พี่น้องอิ่มบ่เด้อ อิ่มแล้วบ่สุก
อิ่มกินบ่เบิดดอก
อ้ากินแล้วก็ออกคือ <laughs> สวัสดี
เสียดายเนาะ
จะได้มาสุก จะได้มันก็ไปเอาน้ำมัน ถ้วยใหญ่ร้ายแล้วกินบ่เบิด
แซ่บอยู่บ่
แซ่บ มีแต่ตอนหมู
กินตอนหั้นนะมันเบิด
ผัดจีบายเนาะ
จีบให้น้องกินบ่เบิดครับ
กินบ่เบิด
ปกติก็
ป้า
กาแฟแซ่บ
หัวซิวบักสุก
ๆนี่บ่
<laughs> ซัดเลย
กระตุกอยู่เนาะทำไมเนี่ย
กินแล้วเราสิพากันไป ย่างเทินซีบอีกเนาะจักหน่อยไปกับพวกเอื้อยอาริตะ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่พุ่นเนาะว่าตอนไปเด้อพี่น้อง <laughs> มาพี่น้องอิ่มกันเบิดแล้วเนาะ
เขามาเช็กบิลบางหนึ่งนี่
แม่น เช็คบิล
พี่บอยแล้วเหรียญ
ตกอยู่ประมาณเกือบพันเนาะ
เกือบพัน
แม่น
ก็เดี๋ยวนี้มันแพงนะมันเดี๋ยวนี้มันเขาซื้อหลาย
พี่บอยเราเป็นคนจ่ายซ้ำ
ขอบคุณพี่บอยได้ไรเด้อเดี๋ยวเขาเสาร์เหมือนไม่เสาร์พี่น้อง
<laughs> สิบสองแล้ว
สองโมง
เขาเที่ยง ไอ้พาแขกมาแต่แขกเดียว
ขอบคุณพี่บอยเนาะ
<laughs> ขอบคุณหลายๆแม่
เพิ่นบ่เอาเลยเฮาจกเฮาจกแต่เพิ่นบ่เอา กินบ่เบิดพี่น้องเอ้ยเราสั่งหลายนะ
ถ้วยมันใหญ่โพดสิกินเบิด กินมันเบิดปอเปี๊ยะสลายมัน
กินแม่ข้อยน่ะบ่มักของทอดข้อยเลยบ่กิน
อาย ไปเราสิพากันแล้วเนาะ
กินเบิดนั่น
เออพาเอาความคิดมันกิน
ถ้าเอาไปใส่ที่
<laughs> มันพาไปซื้อสติ๊กมากันที่สภาพมันนั้น
ก็พอดีแล้ว
แบบคุ้มตาลำๆเลยกะ <laughs> คุ้มตาลำๆเลยก็ไม่มีซบ
บ่มีโซฟมีโซฟใหญ่
พี่น้องหลังจากมาแต่กินข้าวแล้วเราก็มาเบิ่งหนังเนาะพี่น้อง มากับพวกเอ่อสาวอดิตาแล้วก็ไอเพิง เรายังไปกินข้าวอยู่พี่น้อง
มาฝากก็จะมาซื้อผัก
สตีเพิ่นมาซื้อพวงกระแจ
สบายดี
คลิปจะเสา
ได้เลยว่าจะ
คลิปไปกินข้าวเลยมันบ่ยากเดี๋ยวมาต่อกัน ถ้าเออพระ
พากันมาเบิ่งหนังพี่น้องเลย พวกทีมงานก็สิเมื่อ
ต้องอะไรบ้างคะตัวหนัง เบิ่งไหลแต่ว่า ยาวเหยียดเลย
หกคนเนาะ มาเบิ่งกับไอ้บอยนำพี่น้องเลย สาวอดิตา
เสือนี่ ตั้งน้ำหนักเสียอะไร
ประมาณ
คนมันมีเงิน
ไปติ ไปพุ่นเอาอันนั้นตัวไปให้เราแล้วเขาก็ขึ้นไปนั่งเบิ่งก่อนติ
เห็นว่านี่ เสียเลยอีสื่อ
เพราะว่าเขาสิซ้ายเนี่ยเขาไปนั่งเบิ่งก่อนเนาะ
เสียดายเงินอยู่เด้หกสิบบาท
เป็นหยัง
แม่
ไป เมื่อไหร่จะมาเปลี่ยน
อะไรไทยได้เลย
ไอ้เพิ่งกินข้าว
ไปหาแล้วก่อนเนาะพี่น้องหาไอ้เพิงกับซาดิตาก่อน บ่กินดอกเดี๋ยวไปคุณนั่งสีซ้ายเดี๋ยวไป เย็นบ่เย็น กูเป็นบัดบ่อยาก อันเดแล้วถ่ายคลิปอยู่ จะเอาตัวหนังไปให้เราเราก็สิไปเบิ่งแต่อีก ก่อน
ถ่ายคลิปอยู่
ป้าพี่น้องมาอันนั้น มาแฟนซีผู้ดีมา
สั่นเรียเลย
พอก็พวกไอ้เพิงเนาะ
กินข้าวไปอยู่
อ่า
สวัสดี ตาสาวผมยาว
สบายดีสบายดีเบิ่งกับตัวเนาะ
อาจารย์ตาเนาะ
ตัวนั้น
มาเบิ่งหนัง
คลิปเก่าสุ เพิ่นมากินข้าวอยู่
เดินเดินขับนางบอก
แฟนซีเนาะ
ปีละเท่าไหร่
สิพากันไปเบิ่งหนัง
ดีไม่ได้เป็นคู่เป็นคู่เนาะ
เดินไปกินข้าวกินกันนะ
ถ้าได้ไปเบิ่งนั้นเป็นคู่เป็นคู่
ปีละ
สั่งไหม
ถูกว่าคุณโดนไปจะได้
ฮะ
เบิ่งหนังกับ
มีข่าวไหน
<laughs>
อืม สั่งเลยสั่งเลยไอ้สั่งเพิ่มแน่
กินแม่
นั่งนั่งนั่ง
แล้วเอาโต๊ะมาต่อ
ซาหยานมาทั้งมาท่านนายหนัง
คนละหกสิบพัน แพงขนาด
<laughs> กูไปกินเพียงถ้วยหนึ่งแปดสิบเจ็ดสิบหมูก็มักน้อยเอามักสู
แต่ก็คือ บอปีหนัง
บ่
ก็ยังว่ามันก็ใครก็อยู่ไทยอยู่ไทยแห่งสี่ร้อย
บ่
สมสิรวยเงินเนาะ
เอออยู่ไทยเขาอยู่ไหนหลายเนาะ
เออ
โรงหนังอะนะ
สมสิรวยเงิน
<laughs> บางหนังที่ซื้อเนาะ
โล่งโล่งหนังเฮายังวันเป็นซองดีเด้อยู่ไทยมัน
แม่
มันหน้าจอใหญ่
เออ
มันต่างกันตัวนี้มันโรงหนังน้อยนะ
เออ
เอา
ข่าวข่าวว่ามี
เอาเรื่องหนังมาแวะกินข้าวก่อนเนาะแล้วสิเข้าไปเบิ่งหนัง
จะเอาอย่าง
หาไปก่อนบ่
สั่งให้เลยสั่งให้เลย
อ้ามึงอยู่นี่มันกูจะเอาขึ้นเป็นหน้าปก
เฮาได้นั่งเฮียงกันบ่
ยืนอยู่หันนะกูจะเอาขึ้น เอาขึ้นหน้าเป็นหน้าปกค่ะนะยืนข้างหน้าแล้วมึงเอาขึ้นหน้าปก
โอ้กินแล้วก็ไปกินอีก
ซื่อ อืม
ไปดูหนัง
<laughs>
พี่เขาไปนี่เลย
สี่คนจังติ
เอาคนดังมาเบิ่งเขามาเบิ่งพี่ผม ตอนนั้นพี่บุ๊กไปแชทมาว่ามาเบิ่งหนังแหน่
เดี๋ยวจะดังตอนไหน
ป้าพี่บุ๊กว่ามาเบิ่งโลดมีมีหมู่กี่คนคะ
ไปฮะขึ้นไปก่อนเนาะ
อยู่คนว่าแชทไทย
ไปพี่น้อง พี่น้องออกมาแต่เบิงหนังก็มันพาเอื้อยอาริตามาเหลาซื้อเครื่อง
รีวิวว่าม่วนบ่ ม่วนบ่เบิ่งหนังมื้อนี้ดิ
มวนแห้งเบิงหนังมือนี่ทั้งซึ้งทั้งมีน้ำตา
ชื่อเรื่องในตี้จะเบิ่งหนังเรื่องหยังมื้อนี้ สัปเหร่อ
เรื่องหนังซับมาเลย โอ้ยพี่น้อง เอาสิได้ปิดคลิปเนาะสิเมื่อบ้านเนี่ยมาเว พาเลยแล้วมาเบิ่งเครื่องแล้วก็สิออกเมื่อเลยนะพี่น้อง
ม่วนบ่จะเบิ่งหนังมื้อนี้
เมื่อไวอะไรอยู่น้ำแน่ มานอนเด้อ
มื้อหน้าสิเข้ามาเล่นนำ
หอบเครื่องมานอนอยู่พี่
สิหอบผ้าห่มมาอยู่น้ำแล้ว
เอามาหงมาอยู่ห้องมาเมียนห้องสวยกัน
โอ้ยสติเพียงแห่แล้ว
ยังไงพี่น้องกันสิว่าคนเป็นคนเตี้ยนะแต่อยู่กับคนสูง
เป็นคนโตเล็กวะสิ
ก็เป็นคนตัวเล็กอุ้มง่าย
ต้องให้ขี้เกียจเนาะ
เออดูสุดนี่แซ่บมาก
อู้
ไม่ใส่ดอก
ใส่ใส่ไปใส่ก่อน เดี๋ยวนะสุด
ใส่เดียว
สุดน้อยไม่ได้นำ
สุดนอนไปเลยเนาะ ปิดคลิปแล้วโก
เอาปิดคลิปดิ
อะไรพี่น้องคลิปนี้ก็สิจบไปเพียงสุยแล้วพี่น้องฝากพี่น้องไปเบิ่งโฆษณาเฮาหลายๆเลย พบกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย อ่ะใช่แหละ